ไอ้ตัวนี้เป็นฟังก์ชันที่ช่างใช้นะครับ คือทุกอย่างมัน อยู่ที่ปุ่มเขียวนี่ normal อยู่ พอเราเปิดเขาก็จะนับถอยหลังประมาณ 30 วินาทีนะครับ 4 3 2 1 ครับ ก็หลัง นะครับ นี่คือเป็นปกติ แล้วอินเวอร์เตอร์รุ่นนี้ค่อนข้างที่จะทนนะครับ ใช้มา 4-5 ปีไม่มีปัญหาอะไร นะครับ รุ่นแรกๆที่เราติดตั้งไป ก็ อยู่ในตู้ของเราที่กันน้ำนะครับ แล้วก็กันพวกตัวเนี้ย มีซีล พอปิดเข้าไป มันก็จะสนิทนะครับ น้ำความชื้นเข้าไม่ได้มดนะครับ เข้าไม่ได้ แล้วก็ตรงนี้สำคัญคือกันขโมยครับ ก็เอากุญแจมาคล้องตรงนี้นะครับ กันขโมยนะครับ เสร็จแล้วก็ พวกตรงเนี้ยเราก็จะเดินด้วยสายใช้สาย สปริงกดเลยครับ เพราะว่างานนี้มันอยู่ในป่า จริงครับ เพราะว่าเวลาเข้าไปในป่าเนี่ย พวกมดพวกสัตว์ กัดแทะพวกกระรอกนี่เขาจะได้กลิ่นสายไฟ ซึ่งมันเป็นอะไรที่แปลก แล้วก็มันเชิญชวนให้ มากัดแทะนะครับ เพราะฉะนั้นการเดินสายหรือว่าตู้ที่ใส่เนี่ยจะต้องมี IP คือระดับมาตรฐานการป้องกันที่สูง ตัวนี้ก็ IP 45 นะครับ เป็นรุ่น DS ของ DENCO นะครับ ก็เป็นตู้ของที่เราผลิตจำหน่ายอยู่นะครับ พอเอามา ใช้งานพวกนี้เราก็เติมอุปกรณ์พวกห่วงกันขโมย ทีนี้พอ เครื่องทำงาน ปั๊มบาดาลที่อยู่ในนี้ก็จะสูบน้ำนะครับ มันก็จะ นี่ฮะคือปลายทางนะครับ อาจจะมองลำบากนิดนึงนะครับ นี่อาจจะดูว่าเหมือนมัน ประมาณนี้นะครับ แต่พออัดเข้าไปในท่อนะฮะมันจะเต็มนะครับ อันนี้มันเป็นถังทดสอบ คือผมจะใช้ ปั๊มบาดาลนะครับ ตัวนี้สูบอัดน้ำเข้ามาใน ถังแรงดันตัวนี้นะครับ ขนาด 250 ลิตร แล้วก็บีบให้น้ำมัน มีมวลที่แน่นขึ้นมีแรงดันที่ประมาณ 3 บาร์ก็จะชนะ ปลายทางที่เราต่อทางออกทางนี้เข้าไปกับระบบท่อที่ขึ้นไปบนเนินเขา น้ำก็จะถึงปลายทางให้เราเอาไปใช้ได้นะครับ เป็นหลักการธรรมชาติง่ายๆ แต่ว่าเราต้องรู้จัก นำอุปกรณ์มาเติมมาใช้แล้วก็ เรื่องของโซลาร์เซลล์เนี่ยคุณภาพของอุปกรณ์ เป็นเรื่องที่สำคัญ แล้วก็การ ประกอบติดตั้งหรือว่าการ เดินสายไฟฟ้านะครับ เป็นเรื่องที่เราต้อง พิถีพิถันเพื่อให้อายุการใช้งาน ยาวนานเป็น10 ปีคุ้มกับเงินที่ลงทุนไปนะครับ